I am Ford สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับชุดแปลงหน้านะครับ เอ็ม เค เจ็ดจุดห้า นะครับ สีเทาตรงรุ่นโรงงานนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ชุดแต่ง ซี เทค เอส นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูการประกอบกันเลยครับผม นะครับ ครับ ก่อนอื่นก็ถอดกันชนหน้าออกนะครับ ตัวนี้น็อตที่ติดอยู่ที่เป็นน็อตเดิมก็จะออกหมดเลยนะครับผม อ่า ต่อไปก็จะเป็นงานสายไฟนะครับ สายไฟปลั๊กด้านหน้านะครับ ต้องตัดต่อนะครับผม แต่ปลั๊กเนี่ยเราจะใช้เป็นของแท้นะครับ ก็คือตรงรุ่น เอ็ม เค เจ็ดจุดห้า หลังจากนั้นกันชนใส่เข้าไปเลยครับ นี่สวยๆแบบนี้นะครับ จัด fitment นิดหน่อยนะครับสำหรับตัวกันชนนะครับ หลังจากนั้นเอาไฟมาใส่เลยครับผม นี่นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ ใส่ฝากระโปรงนะครับ จัด fitment นะครับ หลังจากนั้นกดลงไปเลยนะครับ ให้ได้ fitment นะครับ นี่หน้าตาก็จะออกมาหล่อๆแบบนี้นะครับ งานชิดๆสวยๆแบบนี้นะครับผม ไฟจะเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ลมขาวนะครับ ชุดแต่งจะเป็นกระจังรูนะครับ เรียกว่า ซี เทค เอส นั่นเองนะครับผม ฝากระโปรงเบิกครับ ให้ดูงานชิดงานสีนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ครับ ก็จบชุดนี้จบที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ติดต่องานที่เพจนะครับ I am Ford ภาษาไทยเลย หรือจะเป็น YouTube นะครับ I am Ford เหมือนกันนะครับผม ครับ ก็รอๆแบบนี้ ใครสนใจก็อย่าลืมมาดูงานจริงก่อนได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ